ขออนุญาตรับสายหน้าไมค์สายนี้จักหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ดีเจครับ ผมก็ถามนะครับ เห็นข่าวทางวิทยุว่าครม.อนุมัติเพิ่มงบ สามพันสี่ร้อย กว่าล้านบาท ให้โครงการพัฒนาเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก แบบใดน้อครับ เศรษฐกิจฐานรากมันอีหยังน้อ
เป็นข่าวสารที่สาวผู้ไทยได้เว้าไปในสงกรเนาะสำหรับโครงการนี้นะคะ ซื้อเต็มๆก็คือโครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก ครั้งที่ห้านะคะ ซึ่งมีมติคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบเพิ่มเติมเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะงบประมาณนี้นะคะจะเอาไปใช้กับโครงการพัฒนาในระดับจังหวัด ระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือเทศบาลตำบล หรือว่าอบต.อบจ.นะคะ ก็จะมีการพัฒนาอยู่ สี่ ด้านด้วยกันนะคะ พัฒนาสินค้าท่องเที่ยว บริการและการค้า ยกระดับประสิทธิภาพ และสร้างมูลค่าเพิ่มด้านการเกษตร ส่งเสริมพัฒนาทักษะฝีมือแรงงาน โครงการที่เป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานค่ะ
ได้อนุมัติแค่ หนึ่งพันสิบสาม โครงการในพื้นที่ สิบเอ็ด จังหวัดนี่บอก และจังหวัดที่เหลือล่ะครับ
การอนุมัติเทอนี้นะคะ ถือว่าเป็นเทอที่ห้าแล้วค่ะ ครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่สี่เนี่ยได้อนุมัติโครงการไปแล้วนะคะจำนวน แปดพันห้าร้อยสิบหก โครงการใน เจ็ดสิบ จังหวัดค่ะ ถือว่าเป็นวงเงินที่เข้าไปหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่ ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
ก็แสดงว่ายังเหลืออีกหกจังหวัดแม่นบ่
ถูกต้องแล้วค่ะ ที่อยู่ระหว่างการพิจารณาในขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะมีอยู่ หก จังหวัดค่ะ ที่เหลือก็จะเป็นชัยนาท ราชบุรี เชียงใหม่ สุพรรณบุรี แม่ฮ่องสอน และสกลนครค่ะ
เอ้า นครพนมได้หรอบ่
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คุณผู้ฟังนะคะ ในส่วนของจังหวัดนครพนม ได้รับการอนุมัติไปแล้วเมื่อครั้งที่สี่นะคะ มีจำนวน ห้า โครงการ เป็นเงิน สองร้อยเก้าสิบเจ็ด กว่าล้านบาทค่ะ
ได้หยังแน่นอบ้านเฮานี่น้อ
ด้านที่หนึ่งนะคะ ก็คือการบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการค่ะ คุณผู้ฟังคิดออกอยู่บ่คะ การบริหารจัดการน้ำเป็นแนวเลอแน่
การขุดเจาะบ่อบาดาลพร้อมระบบโซลาร์เซลล์
ถูกต้องนะคะ ด้านที่สองนะคะ ก็คือการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อเพิ่มศักยภาพผลผลิตทางการเกษตรค่ะ
การก่อสร้างฝาย การขุดเจาะบาดาลเพื่อการเกษตร
เก่งมากค่ะ ส่วนด้านที่สามนะคะ ก็คือการบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน
อหย่างน้อ อ๋อ การก่อสร้าง ธนาคารน้ำใต้ดิน
สุดยอดเลยค่ะ คุณผู้ฟังเก่งมากเลยนะคะอาด้านต่อมาด้านที่สี่ค่ะ การก่อสร้างปรับปรุงซ่อมสร้างถนนลาดยางแอสฟัลติก หรือว่าพื้นทางดินซีเมนต์นะคะ มีการปรับปรุงคุณภาพด้วยยางธรรมชาติ และถนนคอนกรีตเสริมเหล็กเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในการฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานราก และพัฒนาการเกษตรอย่างยั่งยืน และสุดท้ายค่ะ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับการฟื้นตัวและพัฒนากิจกรรมทางเศรษฐกิจของชุมชน ยกตัวอย่างเช่น การก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กในหมู่บ้านหรือว่าชุมชนนั่นเองค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เข้าใจแล้วครับ คำว่าพัฒนาเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากก็คือการสร้างแปลงให้เป็นประโยชน์สูงสุดกับชุมชน และก็ เกิดประโยชน์หลายที่สุด
ขอบพระคุณคุณผู้ฟังที่น่ารักนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่โทรเข้ามาพูดคุยกันค่ะ ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมค่ะ ได้ทางสวทนครพนม FM เก้าสิบจุดสองห้า MHz ค่ะ ข่าวสารกรมประชาสัมพันธ์เชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ